ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูวิธีการเสียบยอด ต้นกระท่อมนะครับ อันนี้เป็นกระท่อมขี้หมูมาผสมกับกระท่อมบ้านๆ
ต้มไอ้อ่างหมูอ่างกัน อ่า
เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเสียบยอดนะครับ อันนี้คือทำตั้งไว้ก่อน
ต้องเลย
หามาจากป่าป่านะครับ อันนี้ เสียบไว้ ประมาณกี่วันครับ
ห้าวัน
สิบห้าวัน ค่อยจะเปิดถุงได้นะครับ ให้มันอยู่ตัวก่อน
ตายเย็นหมดไหม เย็นทั้งหมด
เห็นเห็น นี่คือกระท่อมเอามาจากป่านะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม ใครที่ไม่เคยเสียบยอด มาดูได้นะครับ นี่ครับ อันดับแรกก็ตัดตัดกิ่งออกนะครับ แล้วยอดกระท่อมที่กินได้นะครับ มาเสียบ กับกระท่อมป่ากระท่อมป่ามันกินไม่ได้นะครับ ต้องเอามาเสียบยอดก่อน นะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วครับ อืม เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อย แล้วก็ จะเป็นการใส่ถุงครอบถุงไว้นะครับ สิบห้าวันค่อยเอาออกนะครับ
โอ้ข้างหน้าได้อยู่ต้นเนาะ
อืม เป็นใบกระท่อมที่อยู่ตามป่านะครับ แต่ว่ามันกินไม่ได้ใบนู้น เอามาผสมกับ
เอามา
กระท่อมบ้านๆเอาใบเอายอดของกระท่อมบ้านมามาเสียบทานะครับ
อ่าสิ้นเสร็จสิ้น
โอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จครับ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันค่อยมาดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ